จัดไป เอาอีกเอาอีกที่อีกที่นั่น นั่น อากาศเย็นๆยามเช้าพาน้องกบมาเล่นน้ำตากแดดอุ่นๆเฮือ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  มาทุกตัวรวมพลกันหน่อยเดี๋ยวทุกคนลองทายกันดูนะเพื่อนๆนะว่าในเนี้ยตัวไหนคือเจ้ายื่นโอ เนี่ย เห็นไหม มีตัวไหนบ้างมีใครจำยื่นโอได้บ้างยื่นโอส่วนมากจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดนับ1 2 3เฉลยยื่นโอก็คือตัวนี้อ้าว <laughs> ทำไมยื่นโอหนูผอมอย่างนี้นะลูกโอมานี่ดิเฮ้ยจำได้จากตรงไหนจากสายตาพิฆาตนี่เอ้ยดิเนี่ยเดี๋ยวจะเอาโอกับเจ้าตือมาเทียบกันให้ดูเห็นป่ะเนี่ยตัวเขียวๆอ่อนๆเนี่ยก็คือเจ้าตือตัวเขียวเข้มๆนะครับก็คือยื่นโอนี่คือตือนะนี่คือยื่นโอโอ้ ทำไมยื่นโอตัวเล็กกว่าตือไปซะแล้วไม่ใช่นะครับผมยื่นโอเนี่ยถ้าเป็นโครงสร้างแล้วก็กระดูกเนี่ยจะใหญ่กว่าตือส่วนหัวเนี่ยจะใหญ่กว่าเจ้าตือนะเพียงแค่ไขมันแล้วก็พุงเนี่ยเล็กกว่าใช่ไหมโอเอ้ยไม่เกิน2 เดือน ใช่ไหมไม่เกิน2 เดือนโอจะกลับมาทวงบัลลังก์สายตาพิฆาตโชว์สายตาพิฆาต <laughs> พุ่นน่า โคตรเท่เอ้าเฮ้ยอะไรคุณเบียดอ่าง หนูใช่ไหมลูกฮันแน่ เบียดอ่างแน่ๆเลย ฮะ หนูใช่ไหมฝีมือหนูใช่ไหมเนี่ยโอ้พุ่งออกมาเต็มเลย ดูหน้าต่อ น่าเอ็นดูมากเลย เฮ้ยหลายตัวนี่ว่าเบียดอ่างไม่ได้ขี้ตัวเดียวนะเนี่ยมีหลายตัวที่ขี้ <laughs> นี่ไงตือไอ้ตือก็อึเหมือนกัน โอ้ยจะให้น้ำใสๆหน่อยก็ไม่ได้ ใช่ไหมพวกนายเนี่ยหางานให้ผมทำอีกแล้วนี่ผมจะต้องเปลี่ยนน้ำให้พวกมันอีกแล้วใช่ไหมอะโอ ยื่นโอมานี่ดูฮะ นี่ผอมมากเลยทุกคนเทียบกับจิปงเฮ้ยจิโปมยื่นโอกับจิโปมนะครับเห็นไหม ความอ้วนจะสู้จิโปมไม่ได้นะแต่ว่าความใหญ่เนี่ยยื่นโอจะใหญ่กว่า การดูกบนะครับว่ากบเนี่ยตัวใหญ่ต้องดูจากทรง โครงสร้างอย่างเงี้ยแล้วก็หัวกบเนี่ยก็คือตัวกำหนดว่าถ้าหัวใหญ่เนี่ยโครงสร้างก็จะใหญ่ ใช่ไหม ใช่ไหมอีก2 เดือนโอจะกลับมาพังงา ผมต้องอ้วนให้ได้ <laughs> ยื่นโอจะอ้วนให้ได้ นี่แต่ตือนี่ใหญ่มากเลยนะทุกคน รุ่นเดียวกันกับจิปงจิโปมกับอบโอ่งรุ่นเดียวกันเลยแต่ตือเนี่ยคือกินขาด ใหญ่สุด ใหญ่สุดในรุ่นแล้ว ใหญ่สุดในรุ่นนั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 ่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยโชว์ดื้อจังเลยตือเราเนี่ยฮะนั่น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 ดูดูดูโอ้ฮ่าฮ่า ท่าว่ายน้ำที่จัดนั่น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 แน่ โอ้น่าเอ็นดูมากเลย วันนี้เรามาดูกบใหญ่นะ เอ้ย นี่เห็นไหมถ้าเทียบความใหญ่เนี่ย โอ้แค่ผอม ตัวแรกก็คือเจ้าตือนะครับแล้วก็เป็นพี่เบิ้มเจ้าจิปงแล้วก็เป็นยื่นโอเนาะเรียงกันอยู่ ส่วนฝั่งนี้เราทำอะไรกัน เบียดอ่างอ้วนมากเลยโลกและนี่ก็คือสาเหตุนะครับที่เพื่อนๆจะได้ยินเสียงตึบตึบตึบก็คือไอ้เต่าพวกนี้แหละ <laughs> มันเล่นน้ำอยู่ เรารอมันอึนะครับเพิ่งอึไปตัวเดียวเองเดี๋ยวจะเอาออกไปเทให้เนาะหลังจากถ่ายคลิปเสร็จ เราต้องพาเต่าเล่นน้ำทุกเช้าพากบเล่นน้ำด้วย อาบแดดนี่ดีนะอุ้ยนี่ ปงว่ายังไงปงพากบเล่นน้ำอาบแดดเนี่ยจะดีไปอย่างหนึ่งนะ คือมันจะกระปี้กระเป๋ามากกบโดนแดด ในช่วงเช้าอะไรอารมณ์ประมาณเนี้ย มันจะคึกมาร้อง เฮ้ยนี่ โค คูโชว์ดิลูกพี่ นั่น เนี่ย อีกหน่อยจะให้มันคูมันจะคูไหม จัดมาลูกพี่คู มาอุ๊บอุ๊บเอา เฮ้ยร้องดังๆอึบอึบอึบ นี่คือจิปงนะจิปงนี่แบบชอบขู่ร้องขู่กัดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ไหนเกาท้องโอ้ยโอ้ย นี่ใจเย็นๆเอาไหม ขู่ท่านผู้ชมหน่อยดิโชว์น้ำเสียงอันน่าเกรงขามของเราอ่ะ โชว์ทีนี่ท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์ให้เลยอารมณ์ประมาณนี้ <laughs> แล้วเอา นี่คือพุงนี่คือพุงโชว์พุงไม่โชว์เสียงละโอ้ย อันนี้ เอาอีกทีนั่น โอ้ยโคตรเท่เลย เท่จัดเท่จัดโอ้ยนั่งเฮ้ยเอากบมานั่งทำไมจับกบนั่งแล้วกบมันโมโหวะเมื่อกี้ เฮ้ยจิ๊บปงนั่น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 โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ เฮ้ยน่ารักมากเลยจิ๊บปง การทำให้กบโมโหนะครับผมก็คือจับกบขึ้นมาอย่างเงี้ยกบมันจะพยายามดิ้นแล้วก็จะขู่ให้เราปล่อยมัน มึงปล่อยกูมึงปล่อยกูอารมณ์ประมาณนี้ เมื่อกี้เฮ้ยปงโชว์โหด อ่ะปงโชว์โหดปงโชว์โหด โอ้ยมันน่ารักมากเลยทุกคนดูดินี่เอา อุ้ยโอ้โหโอ้ยไปแล้ว เฮ้ย เอาอีกทีได้ไหม เอาอีกทีดิอีกทีเร็ว จัดไป โอ้ย เสียงมันดีจัดเลย เอา จิปงนี่เอากบมานั่ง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  นี่ทำให้มันแบบโกรธนะครับลูบหลังกับลูบท้องแล้วก็จับนั่ง มันจะโกรธเรามันจะโมโห มันจะพองสู้ ใช่ไหมจิปง เอ้ย ปง ไปเล่นไปเล่น ไปไหม ลงไปเล่นกับเพื่อนไป ลงไปเล่นนี่จิปงนี่จิปง รอดจากเนื้อมือกระผมไปแล้วต่อไปจะเป็นใครอ่ะยื่นโอมาพอดีเอายื่นโอดีไหมเนี่ย อ่ะยื่นโอโชว์โหดหน่อยไหมมีแรงโชว์ไหมเนี่ยฮะ เพิ่งตื่นจากจำศีลมาใหม่ๆแรงไม่ค่อยมีผอมมากดูดิดูความผอมนะทุกคน โอ้โห แต่ก็ดื้อเหมือนกัน <laughs> ความผอมนี่ไม่เท่าไหร่นะแต่ความดื้อดีที่หนึ่งเหมือนกันนะเนี่ยฮะ ปกติต้องสงบเสงี่ยมดีเราเพิ่งลาสิกขามาน่ะ เนี่ยลูกพี่ นี่น่ารักมากเลยสายตาพี่คอดไอโชว์สายตาพี่คอดหน่อย ยื่นโอ อันนี้นี่เฮ้ยกอดกอด <laughs> ให้มันกอดนิ้วนะครับ มาดูจิโปมหน่อยไหมเมื่อกี้จิโป่งโชว์ร้องไปแล้วเดี๋ยวให้จิโปมโชว์หน่อยอึ๊บอุ้ยอุ้ยเฮ้ยทำไมเนื้อหนังของจิโปมมันแบบ รู้สึกว่าหนังมันหนามากอะทุกคน ฮันเนี่ยฮันเนี่ยอุ้ย แต่ไม่ยอมร้องสักที ทำไมลูกพี่ไม่ยอมร้องฮะ อุ้ยเจาะโอ้ยแข็งแรงมากเฮ้ย ตัวนี้รู้สึกว่าแข็งแรงบึกบึนกว่าจิโปมเฮ้ยบึกบึนกว่าจิโป่ง ตัวนี้คือจิโปมนะมอมานะ แข็งแรงบึกบึนนะครับแต่ว่าเงียบ ดื้อเงียบไอเนี่ยแข็งแรงด้วยอ่ะ แต่ว่าเจ้าจิโป่งอ่ะจะโวยวายหน่อยถ้ากวนนิดหน่อยนี่จะขู่ ขู่ไหนเด้อ ไม่ขู่ไม่อะไรทั้งสิ้น อันตรายนะเราเนี่ย นี่อันนี้คือจิปป่งไอ้ขู่เมื่อกี้ ร้องอีกทีลูกพี่ เร็ว โอ้ยมันหายใจแรงอย่างเดียวเลยอึ๊บอึ๊บ เฮ้ย <laughs> มันหายใจแรงมันแบบหายใจแบบฟูดฟูดอย่างเดียวเลย ไม่ลองแล้วเอาโชว์หน่อยลูกพี่ นี่ <laughs> ครับก็วันนี้นะเพื่อนๆพากบมาเล่นน้ำแล้วก็อาบแดดนะครับผม ให้น้องกบแบบกระปี้กระเป๋าสักหน่อยเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็น้องกบนะใครชอบตัวไหนนะสามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องกบต้องบ๊ายบายและน้องเต่าก็ต้องบ๊ายบายเดี๋ยวไปล้างขี้เต่าต่อก่อนละกันนะครับ